ชีวิตคนเลี้ยงควาย ผู้ใดก็มันต่ำด้อยค่า แต่ควายที่ผมเลี้ยงตัวละแสน แม่ลูกซื้อมาก็ 200,000 ผมว่า คือสิบ่ด้อยค่าปานใดเนาะ ไปมานี่ เขาว่าเฮาด้อยค่า มาเร็ว เอารูปหล่อ ชีวิตด้อยค่า ชีวิตต่ำ ลูกชายเอกมงคล ลูกชายเอกมงคล ไล่โสภี ผสมโตจริง สวัสดีครับ ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ นี่ครับ ลูกชายเอกมงคลตัวจริง เสียงจริง ผสมจริง นี่เอามาจากพ่อใหญ่ดาว เป็นคนผสมนะครับ กับพี่กุศล กำลังตีได้ ช่วงนี้หญ้ายังบ่เต็มที่ปานใดครับ เลยจ่อยแหน่จักหน่อย ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ